เอาออกดิ ออก นี่
คืออะไรวะ
เต็ม
นี่
ห้องแล้ววะ
ดู
อ๋อใครเนี่ยทำตก
เร็ว
เฮ้ยแน่ไหม70 80
เหรียญ
โอ้เหรียญ10โอ้
เหรียญ10เว้ย
ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับผม My Pelay นะครับช่อง My Pelay วันนี้ผมจะพาไปหาสมบัตินะครับ
My Pele Channel เราจะไปหาสมบัติ
พอดีเพื่อนให้ยืมเครื่องตรวจจับโลหะมาผมก็เลยอยากจะเอาไปตรวจหาโลหะที่แบบทรายทะเลนี่นะครับ
เพราะว่าเราไม่มีตังค์นะคะ มันเครื่องตั้ง10,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็นี่เสียมเอาไว้ขุด แล้วก็มิกะ
มิกะ
คือ ดมดมค่ะ ดมดูแล้วก็กระแป๋งเอาไว้ใส่สมบัติเด้อ
โอเคเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
ตามมาดู ไปมิกะ
อ่ะอะไรค่ะ
ตามหา
ดูให้เปล่า
ไปด้วยกันปะ ช่วยกันตามหาเงิน ถ้าเราไปน้ำตก เอ้าพี่จ่าเจอแล้วพี่จ่าเจออะไร
<laughs>
โอ้เจอแล้วครับ หาเก่งกว่าคนอีก อันนั้นอะไรคะ เป้พี่เงินไม่อยู่พี่ มันมักอยู่ได้สูงขนาด เนี่ย น่ะเห็นไหม มันจะอยู่ข้างล่างหามาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เจอตรงไหนแอด
พระเอกอันเนี้ยพระเอกอันเนี้ย
โอ้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพื่อนไม่ได้ง่ายเลย เนี่ยค่ะเงินมันจะอยู่แถวนี้ข้างล่างนี่ อันนี้แบบลงน้ำได้เลยเนาะ
ลงได้เลยค่ะ
โอ้เมื่อไหร่จะมีเงินซื้อเนาะ พี่กะเจอแล้วครับโอ้โหพี่กะเจอหอยโอ้เก่ง จาก พี่กะเจอก่อนไปเรื่อยนะคะ โอ้โหพี่กะเจอ
ต่อต่อ
พี่กะเก่งโอ้โหอย่าไปเฉย นี่ อ่ะไม่ได้เงินก็หาปู พี่กะกินยาว เอาออกเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ1 ชั่วโมง
ผ่านไปแล้วครับ
โอ้จะได้ไหมนะครับ ไม่ได้ก็จะหาปูให้มิกะ เอานังขี้หมานี่ จะได้
<laughs>
เกือบได้ขี้หมาอย่าไปเหยียบนะ ถ้าทาเธอจะเหยียบขี้หมาเราด้วยนะ โอ้โหหานี้จะได้ขี้หมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอุ้ยปู อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่เดี๋ยว
มีปูด้วยเหรอจ๊ะ
นี่ พี่แจ๊คออกกล้อง ถูกหลังปูแล้วลูกพี่ ขุดได้ไงเนี่ย เออ จริงๆมันกินไหม
เอายังไม่ได้เลยจะรีบวิ่งไปไหนเนี่ย
โอ้ยตายค่ะ
อ้วนปั๊บเลยนะเนี่ย ธรรมดานะมันหนัก
อืม <laughs>
เก่งเลย พี่จ๋าไม่เก่ง โอ้โห โอ้โห จะได้ไหมครับวันนี้
ได้กันไหมเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยดังอยู่นะ
อืมใช่ใช่
ดัง
เนี่ยแถวนี้ดัง
เฮ้ย ตรงนี้นะ
อย่าเอาฟิกะไปใกล้ค่ะมันมีเหล็ก
อ๋อ
เอาเหรออ๋อ
ใช่
หมายถึงว่ามีเหล็กแล้วมันดัง
ใช่เดี๋ยวมันดังใช
เนี่ยแต่ไม่มีพิกามันยังดังนะเนี่ย
่ อ่า
นี่เหรอ เอามันไหม
มันขึ้นเลขไหมคะ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
ต้องไป ค่อยๆให้ดู
เนี่ยตรงนี้ อ๋อนี่ไง
เจอแล้ว นี่ไง อ่า
นี่
อ่า
อะไรวะ ออก
อ่า
อะไร
อะไรวะ อู้
อะไรวะ
สร้อยอะไร
สวยอย่างเนี่ย ใครเนี่ยทำตก
มีพระเปล่า
โอ้
โอ้ย
<laughs>
เอ้ย โอ้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เอ้ย อันนี้มันตรวจได้ทุกอย่างเลยนะครับสร้อยตุ้มหูใครทำหล่นเตรียม เราจะรวยก็ตอนนี้แหละ
ดังอยู่
พี่ตาคุณเร็วคุณเร็ว
เฮ้ยแน่ไหม70 80
อืม
พี่จะออก พี่ออกอุ้ยจี๊ด เดี๋ยวไหน อ๋อตรงนี้
อุ้ยดังมากเลยเนี่ย
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ
ค่ะอยากจะช่วย
พี่กะ
เปิด
เอาจี้ดู
กดปุ่มเปิดกดเปิดเฉยๆแล้วก็ปล่อย
อ๋อกดเปิด
เนี่ยเดี๋ยวให้มันขึ้นไฟเออพี่ดูดิ อ่ะจิ้มดูจิ้มดู
นี่อะไรเนี่ย
ใช่
นี่ไง
โอ้อะไรวะ
เจอแล้วขึ้นมาดิ
อะไรเนี่ย
อะไรอ๋อ
กุญแจ
โอ้
กุญแจ
โอ้
กุญแจนี่หว่า
กุญแจใคร
เฮ้ยกุญแจห้องนี้หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
อืม
ที่นี่ไม่มี
เดี๋
อ่า
กุญแจมีแต่
ยวเขาจะแจ้งจับนะ
มีแต่คีย์การ์ด
โอ้ ได้กุญแจนะครับเอาไปก่อน อะไรเงินไม่ได้นี่ได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตาย ไปตำๆนะตี้ อะไรเมื่อกี้ นี่
นี่คืออะไรโอ้ฝาเบียร์
อ๋อฝาเบียร์
เอา
เอาสมบัติ ฝาเบียร์ก็ดังไม่งั้นเราไม่ตาย ที่ฝาเบียร์อุ้ยมีเงินหรือเปล่า
คือเงินหรือเปล่า
ตำๆอ่ะ เฮ้ยเนี่ย ดีได้ยังวันนี้หาเงินได้ยัง
ยังค่ะหาไปได้แป๊บเดียว
โอ๊ย
เพราะว่าวันนี้ทะเลสวย
ก็เลยเล่นน้ำ
<laughs> ใช่
อุ้ยแต่น้ำตก
โอ้ดังมากเลยอะ
อุ้ยเหรียญ
โอ้เหรียญ10โอ้
เหรียญ10เว้ย
ย เอ นี่นะครับ ว้า
<laughs>
ได้แล้ว10 บาทโอ้หาทั้งวันคงได้อยู่มั้ง50 บาทเนี่ย ตำๆเลย ตกใจ อะไรเมื่อกี้แม่
เอาออกดิ
หัวเสียง
ขึ้นเลขอ่ะ ขึ้นเลขป่ะ
ใช่ไหม
ไม่อะ
ไม่ได้
อืม
ทำให้ได้เงินนะ ทองสัก5 บาทนะสิ
อืม
อ่ะขึ้นเลขขึ้นเลข คืออะไรอ่ะ
นี่เอาออกดิ
เฮ้ย
ออก นี่
คืออะไรวะ
เดี๋ยวเปลี่ยน
นี่
ทองเหรอวะ ทองตอน สึนามิมาจากนู่นหรือเปล่า อันนี้เนี่ย
เอาอันเล็กจิ้มดูดิ
นี่โอ้เลย
โอ้ลึกมากดูดิ
อย่างวะ
หล่นไว้หลายเดือนแล้วมั้งเนี่ย
ทองนะ
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย นี่
ไหนวะ
พี่กะไม่ต้องช่วย
มิกะ
เอาถือไว้ถือไว้
เร็วเอาพี่กลับมาช่วยเร็ว
เอาถืออันใหญ่ไว้ ถืออันใหญ่ไว้
มา
อ่ะ จิ้มดูจิ้มดู
อ่ะ
เดี๋ยวดูว่าใครหาได้เยอะกว่ากันนะ โอ้โหมิกะก็เก่ง
มิกะเดี๋ยว
ลองจิ้มดูก่อน
นี่
อยู่ในกองนั้นหรือเปล่า
นะ นั่นเลยเนาะ
หาดูดิ
ขึ้นเลขอะไรคะ
โอ้ย 8 88 แล้ว
88 นี่อยู่นี่
นี่
เออ
มีสิทธิ์เป็นฝาหรือเปล่า
ขวดเบิ้ง
เอาอันนี้หลบเอาอันนี้หลบ
นี่แหละขวดเบิ้ง
ให้หนูกดนะ
เนี่ย90อ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูหาโฟกัสให้ ก่อนนะคะ
น่ะ โหหาโฟกัสได้ด้วย
แถวๆนี้ค่ะลองดู
เนี่ย เฮ้ย เสียง
ลองอันนั้นจิ้มจิ้มดู มีไหม
กดบ่เดี๋ยวนี้เป้
คนละ
เอามันก็หาบ่ ว่าบ่แม่นเนี่ย เสียมล่ะ
มันสั่นไหม
เนี่ย
เหมือนจะเป็นฝาขวดหรือเปล่า
แน่นอน
เพราะเสียงอย่างนี้น่าจะเป็นฝาขวด
อ้าว
ไฟมันติดใช่ปะ อ่ะติดอยู่ติดอยู่
ลองเนี่ย
22 25
คืออะไรวะ
ตื่นเต้นแล้วครับอาจจะได้ทอง 1 บาท
อืม
ลึก
23
น่าจะลึกว่ะ
ลึก
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ใจ อ่ะถือไว้เด้อเอาเสียมมาให้เลยมะ
ลอง อยู่แถวนี้นี่แหละ
เนี่ย
เราเอาไอ้นั่นคอยจิ้มจิ้มมาตอนขุดอะ
เสียม เสียมเอาเสียมมา น่ะ เมื่อกี้
มันดับหรือเปล่าลองดู ยางรถยนต์เนี่ยเลยอะ
แล้วทำไมมันดัง เนี่ยยางรถยนต์ไม่น่าจะมี
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงกระเป๋าตังค์เปล่าหรืออะไร
ยางรถยนต์ป่ะเนี่ย
เออ
ยางแล้วใครก็มาฟัง
เออ
กบคืนค่ะ
กบเร็ว เดี๋ยวมันนะ โอ้ จ้าบมาก เอาให้พี่ตาดิทีเนี้ยเผื่อพี่ตาเฮง
ผม อีกนิดนึงก่อน อ่ะ
ไม่เคย ดังเลย เนี่ย
เอา
ไปค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ฟัง ค่อย เมื่อกี้พลาด
ออกก่อน
อ่ะลองจิ้มดูค่ะ
เราไม่ต้องเปิดใช่ไหม
ลอง ไม่ต้องละค่ะมันเปิดไว้แล้ว
เอาลูกพี่คือก็ดัง ลูกพี่ไม่ดัง อันนั้นคือดังอยู่อันเดียว เออนี่ เนี่ย ออก
เอานั้นออกเลยเสียบออก
เอาเสียมออกเอาเสียมออกค่ะ <laughs>
ไอ้ที่ดังเพราะเสียม
ใช่ค่ะต้องห้ามใช้เหล็กใกล้ๆมันไว
ว้า
เมื่อกี้มันมีเสียงตืดๆๆอยู่ป่ะ
ใช่ครับ
เอาว่าแม่ค่ะหาสมบัติ เปล่า
เอาจิ้มเอาจิ้มจิ้มไล่ๆอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวพี่ลอง
นี่ไง
นี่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 
โอ้แม่หอยโอ้อยู่นี่แล้ว
แป๊บนึงค่ะเนี่ย
อะไรคือ แม่มึงดู เงินปะ บ่แม่นฝากระป๋องแป๊บซี่เด้เมื่อยแล้วเด้ โอ้ เอาเลยโอ้แสดงว่าเอื้อยคุยแล้ว
นี่นี่ เออ
โอ้ โอ้
เหรียญ
5 บาทได้10
<laughs>
กว่าบาทนะครับ
อันนี้ค่ะ
โอ้โห
อ่ะ ไปแล้ว
<laughs>
ไปอีกครับมิกะโอ้โหมิกะเหนื่อยแล้วครับ มิกะกับคุณแม่เหนื่อยแล้ว ก็หาไป
<laughs>
เอาขึ้นตัวเลข
เออ เมื่อกี้ ต้อง แล้วก็ปุ่ม
นี่
ตรงเนี้ย
ตรงนี้พี่กา
ใช่
ตรงนี้
เออ
อะไร
เอาออก แข็งๆว่ะ
อันนี้
หากไหม
โอ้แมน
หากไหมตัวแข็ง
เอาเสียมออกเลยเสียมออก
มิกะจะกั้ง
นี่ มิกะ
หากไหม
กะลบมิกะ
ลบก่อนนะลบก่อนลบก่อนลบก่อน
หากไหม
ค่อยๆจิ้มดูอีกทีเผื่อขุดเกิน
เจอทองนะ ทองคำหนัก5 สลึง
<laughs> เออนะตรงนั้นนะขุดเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ฝาหรือเหรียญหรืออะไร ลุ้นสิ ไม่เอาแล้วนะยางรถยนต์อะ
เอา ไม่ใช่มัน ไม้อ่ะ
ไม่ค่ะมัน เนี่ยมันคืออะไรวะ เออ
น่ะอย่าง
เนี่ยมันดังขนาดนี้มันต้องเป็น
ว้
เอา
ลำไย
า
หามึงให้ลำเนี่ย
เอา
เอาไปฝาเบียร์คุณหลอกดาว
หาเบียร์
คุณหลอกดาว
หาดิ
<laughs>
เออ
กบคืน
เอา ไปจิ้มในถุงกระเป๋าพ่อข้าปลาข้าวป่น
เออ
โอ้
โอ้ยคือมาดังแสดงว่ามีแต่แบ่งพัน
คือห้องแห้งแห่ดู โอ้ของแท้ตัวนี้ของแท้ตัวนี้
เออ
มีแต่แบ่งพัน พี่ว่าเราไปต่ำๆนิดนึงไหม เอานั่งไงปลาหมึก
อืม
เต้ได้แหวนอุ้ยเขาบอกได้แหวน ไหนอ่ะ
อะไรนะคะ
ได้เว้นห้องแล้วนั่นเนาะที่บ่าเรา
ผู้ใดหาน่ะ
50 ตังค์บอกรู้แล้วแต่ช่วงนี้หายว่ะ
อุ้ยอุ้ย
มีคนหายเหรอ
บอกเขามาหาอย่างสี่มีเครื่องสี่หรอกมาได้
ที่แถวนี้เหรอ
พูดเนาะนาซีบาพุ่นไป
โอ้
โอ้ได้
เดี๋ยวพี่จานออก
เราดีใจจนว่า
ได้ทองเหรอ
เวนเวน
ไป
โอ้ยหน้าซีบานหน้าหายนี่เหรอ
นี่หาดนี่แหละ
เหรอ
โยนแกลงไปลึกๆหน่อยมัน
ใช่มันต้องลงไปตรงคนเล่นน้ำ
ใช่มันต้องลง
เล่นน้ำเขาหาน้ำดิ
ใช่
เขา
โอ้เป้เดี๋ยวเขาลงน้ำ
ตั้งไหนคือ
เอาออก
ต้องรอน้ำแห้งอ่ะแล้วไปเดิน
น้ำแห้งแล้ว
ไม่หลายแค่
เขาไปย่างตามริมมา
ใช่ตรงแถวที่คนเขาเล่นน้ำกันน่ะ
อันไหนขึ้น
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
เลขแล้วเนี่ยเฮ้ย
เออ
นี่นะ มันขึ้นแบบ
เอาเสียมออก
คือ เลขอย่างนี้ขยันจะเป็นฝา เลขสูงๆอย่างเงี้ย เออแล้วกดหาโฟกัสสิ
เดี๋ยวดูก่อนแม่พ่อ คนนะ
นั่นแหละเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
นี่ ถอย
นี่เหรอ
เออ
ถอย
ดังเนาะ
เก่งเนาะอุตส่าห์เจอฝาเจอแหวนทองด้วย
โอ้แบบจะถื
อุ้ยเขาได้เนาะ
อแหวนนั่นช่องเนี่ยฟุกเลยแล้ว
เออ
ไม่แน่นะอันนี้ก็อาจจะได้
หนูหาหนูเจอแค่2 บาทเงิน2 บาท
จุดมันอยู่ตรงไหน
มุดเท่านั้นเราสู้อีหลีเลย
อุ้ยมันเห็นแล้วเห็นแล้วสีนั่น ขาวๆอ่ะ เมื่อกี้ตัวนั้นน่ะอันนี้ นี่คืออะไร อันนี้ไหม อ่ะ
ดูนะ
คืออะไร
ไม่ใช่มันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ที่มันมา
เมื่อกี้ ขาวๆอ่ะ คือหลายฟัง
เป็นแร่ธาตุเหรอไม่น่าใช่
อะไรอ่ะ
ปกติอันนี้เขาไม่ได้เคลมมาว่ามัน
ตื่นเต้นแล้วครับ
เช็คแร่ธาตุได้
เช็คแร่ธาตุโอ้ไม่เรื่องอะไรเลย อันนี้อื่นหายด้วย ไม่หลาย นี่อย่างนี้ มันแข็ง
คืออะไรวะ
มันแข็งไปนะ
แต่มันแข็งมากเลย
อืม
อุ้ยมันเป็นดินอะไร โอ้มันแข็งจริงอ่ะ ไม่ได้ยัง
พูดได้เหรอมั้ง
เอาอย่าวางนะ
พ่อมันไม่น่าขุดมาทางนี้นะ
เออแต่ไม่น่าฝั่งว่าทางนี้หรอก
เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวใช่ไหม
เออ
พ่อก็ต้องข้างบนนู่น
เขาต้องเดินข้างบนเขาไม่มาเดินหน้าหาเรามันไม่ใช่เส้นข้างในเหาะไม่ไอ้นี่เขา
ใช่ นี่มันไข่อะไรวะ พี่บี้ เฮ้ยลองวะ
เออ
กี่ยางรถอ่ะ
เออเมื่อกี้เราเจอยางรถมาแล้วเลย
อุ้ยแข็งมาก
แข็งจังเป็นปองๆข้างในเลยอ่ะ
เป็นป่องๆด้วยไง
เป็นโพรงๆข้างในอ่ะ
เหมือนว่ามันโค้งๆมีข้างในอาจจะเป็นถังหรืออะไรเนี่ย
เออ
แล้วก็มันมีอันนี้อันนั้นด้วยไงมันมีถุงยางหุ้มด้วยไง
อืม
ถุงยางหุ้ม
และคุณลำบากคือมันหลุม
ถุงยางนิดเดียวนะ ใคร
ไม่ใช่กรอบสาย
พี่วิไหม
ปลาหมึก
อ๋อนี่ไงบอก
ฮัลโหล Yes.
สมบัติ
Yeah, I'm fine. I go Sangba now.
มาเร็วมาหา สมบัติด้วยกัน
Now I stay here for Sangba. Come on.
จะไปช้างมาเหรอคะ จะไปช้างมาเหรอ
Yeah.
โอเค
ครับครับ
เดี๋ยวให้เอื้อยได้สมบัติก่อน รุ้น
เชี่ยอะไรเป็นเหล็กเนี่ย
เหล็กเหรอ
เออเป็นเหล็กแผ่นหรืออะไรแต่ข้างในมันพวงเนาะเนี่ย
โอ้พ่อเขาแล้วมั้งท่อไป
ไม่ใช่ท่อหรอกมั้ง
ไป
อืม อืม
เอาประมาณนี้เนาะ
อ่ะ
เราเอาริมๆอ่ะ
เออ
ออกนี่นะ พอมันก็ไหลมานี่แหละเนี่ย หรือว่าเขาริมๆนี่วะ เนี่ยเอาริมๆนี่ก็ได้เนาะบางทีมันอาจจะมาขน
อืม แบบนั้นหนูคนละ
ได้ทองยี่ห้อเบียร์ช้าง
เอาได้อะไรมั่งคะ
โอ้เบียร์ช้างเยอะกว่าเพื่อนเลย
อืม
1 บาทลีโอน่าจะ2 บาทได้นะเนี่ย
เดี๋ยวแบบนะเนี่ยเออ
อันนี้ลีโอโอ้โหลีโอชนะแล้วค่ะอันนี้ก็ลีโอค่ะช้างมีฝาเดียวเงิน15ได้นี้ด้วยสร้อย
อืม
กุญแจ
<laughs>
แล้วก็ฝาอะไรไม่แน่ใจไม่น่าจะเป็นเบียร์สิงห์เบียร์สิงห์แท้ ลีโอชนะค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง My Pelay ด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม